สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เป็นไง ไปดูกันมายัง Knives Out Mystery ตอน Wake Up Dead Man Knives Out Mystery Wake Up Dead Man นะครับ จะเป็นอีกตอนของแฟรนไชส์ Knives Out Mystery ซึ่งเป็นแฟรนไชส์ที่ติดอันดับ สิบ อันดับหนังในดวงใจของผมเลยนะ แล้วก็เป็นแฟรนไชส์ที่เนี่ยนะตอนนี้ผมดูจบมาภาคสามใช่ป่ะ เป็นแฟรนไชส์ที่บอกได้เต็มปากเต็มคำว่ามาตรฐานไม่เคยตก สำหรับความรู้สึกหลังดูของผมกับ Wake Up Dead Man เนี่ยฮะ ผมมีความรู้สึกอย่างหนึ่งที่มันโดดเด่นขึ้นมา หลังจากที่ดูจบนะ เรารู้สึกว่าในระหว่างดูเรารู้สึกตั้งแต่ระหว่างดูแล้วแหละว่าการที่ Wake Up Dead Man ในครั้งนี้ทำให้ตัวของนักสืบเบนวาบลังที่รับบทโดย Daniel Craig ของเราเนี่ยครับ รู้สึกเหมือนเป็นตัวรองที่ผมรู้สึกว่าเป็นเหมือนตัวรองไม่ได้ไม่ได้แปลว่าเขาเป็นตัวรองนะ คือ position ของการเปิดเรื่องอ่ะ มันเปิดมาที่ตัวของบาทหลวง แล้วก็เล่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยผ่านจดหมายของบาทหลวง แล้วก็ทำให้เราได้เห็นถึงเหตุการณ์นั่นนู่นโดยที่ Daniel Craig อ่ะเขาก็จะโผล่มาประมาณ น่าจะประมาณเกือบครึ่งแรกของเรื่องอ่ะ ก็สักระยะหนึ่งอ่ะประมาณนั้นอ่ะกว่า Daniel Craig จะโผล่มาใช่ไหมแล้วก็ผมก็รู้สึกว่า เออ มันก็ดูเป็นอีกหนึ่งมุมมองในการนำเสนอหนังแฟรนไชส์ที่ภาคเนี้ยเขานำเสนอในมุมที่มันต่างออกไป ซึ่งมันไม่ได้ง่ายนะ หนังหลายๆเรื่องนะครับ พยายามนำเสนอในมุมที่แตกต่างในแฟรนไชส์ตัวเอง แต่เละ เละเลย เละไม่เป็นท่าเลย มีคว่ำมาแล้วสำหรับผมนะ ที่ผมผูกใจเจ็บมากๆเลยอ่ะ คือ Kingsman Kingsman ภาคสามอะครับ ผมรู้สึกว่าความเป็นเอกลักษณ์ของ Kingsman อ่ะ ตอนนั้นน่ะโม้ไว้ว่า เอ้ย จะมีฉากลองเทคสู้กันยาว ยี่สิบ นาที ซึ่งถามว่าในเรื่องมีจริงไหม มีนะ แต่ว่าไม่มันเลยอ่ะ เออ ผมรู้สึกผมไม่มันเลยคุณผู้ชม ไม่เหมือน ไม่สนุกเหมือนตอนภาคหนึ่งกับภาคสอง Kingsman ภาคสามเป็นอะไรที่ผมแบบผิดหวังมากๆ แต่ว่ากลับมาที่ Knives Out Mystery ในครั้งนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าแนวทางที่เขาเปลี่ยนไปเล่าในอีกมุมหนึ่งก็คือให้เรารู้สึกว่า เอ่อ มองมุมมองเรื่องต่างๆผ่านตัวนักบวชไปด้วย แล้วก็มี เอ่อ นักสืบรังของเราเนี่ยเข้ามาในประมาณเกือบครึ่งเรื่อง เข้ามาแล้วก็สืบคดีไปกับเราคนดู ซึ่งผมรู้สึกว่าผม enjoy อ่ะ แล้วก็มาตรฐานของตัวหนังแฟรนไชส์เนี้ยมันไม่ตกเลย มันสนุกมากๆ สำหรับคนที่ยังลังเลอยู่ว่าจะดูดีหรือว่าไม่ดูดีนะ ผมแนะนำว่าถ้าคุณชอบดูหนังสืบสวนสอบสวน คุณต้องการหนังที่เล่าเล่าหนังนักสืบโดยที่แบบว่าไม่บ้งอ่ะ คลายปมปัญหาได้แบบอุ้ยกิ๊กก๊อกสมล็อกงอกแงกอะไรแบบนั้นนะผมแนะนำว่าคุณไปดูแฟรนไชส์เนี้ยทั้งสามตอนอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันสนุกทั้งสามตอนเลยนะ แล้วก็ความเป็นเอกลักษณ์ของตัวนักสืบรังเนี่ยครับผมรู้สึกว่าผมชอบนะ ผมชอบถ้าเกิดว่าเอ่อ Knives Out Mystery เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ Daniel Craig เล่น ผมก็นึกภาพไม่ออกว่าจะเป็นใครมาเล่นนะสำหรับตัวเบนวาบรัง ซึ่งมันเป็นหนึ่งในแฟรนไชส์ที่ผมชอบมากๆ ติดอันดับสิบหนังในดวงใจเลย แล้วก็อยากจะบอกว่าความรู้สึกของผมที่ดูอ่ะ อันเนี้ยผมพูดถึงช่วงที่ว่ารู้สึกแปลกเลยใช่ปะว่าตัวพระเอกอ่ะ ตัวเบนเบนวาบังของเราเนี่ย รู้สึกเหมือนถูกทำให้เป็นตัวรอง แต่ก็คือมันก็เป็นตัวเอกนั่นแหละ แค่รู้สึกอย่างนั้นว่าเหมือนถูกทำให้เป็นตัวรอง โดยที่เอาพระเอาหลวงพ่ออะมาเป็นตัวเอก ตัวเบนวาบังก็ดูเหมือนตัวรอง แต่เป็นตัวรองที่มีบทสำคัญแบบเด่นมากจนแย่งบทตัวเอกอะไรเงี้ย เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับวิธีการนำเสนอของหนังที่เขาจะเล่าอ่าในแต่ละแบบของผู้กำกับที่เขาต้องการเล่าในในแนวทางที่มันต่างกันออกไป ซึ่งผมรู้สึกว่าสนุกอ่ะ สนุกอยู่นะ สนุกอยู่ ถามว่าสาม สามภาคเนี้ย เอ่อ แฟรนไชส์ของ Knives Out อ่ะ ผมชอบอันไหนมากที่สุดใช่ไหม ผมทุกวันนี้ผมยังไม่กล้าตอบเลยว่าผมชอบอันไหน เพราะมันรู้สึกดีเหมือนกันหมดเลยอ่ะสำหรับคนที่เคยดูมาแล้วอ่ะคุณจะเข้าใจใช่ไหมว่า Knives Out อ่ะ มันเป็นหนังนักสืบที่สนุกมากๆ คลิปนี้ผมจะไม่สปอยอะไรนะ ผมอยากทำแค่รีวิว แล้วก็ความรู้สึกหลังดูเฉยๆ สำหรับตัวละครจอมคัน ตัวละครจอมซนในเรื่องนี้ครับ หนังนักสืบอ่ะ มัน มันก็คันหลายตัวอยู่นะ <laughs> แต่ว่า เออ มัน มันไม่ได้เหมือนหนังแนวแบบจิตวิทยาที่จะมาแบบดูให้มันตัวละครมันเถียงกันอะไรแบบเนี้ย ซึ่งผมขอตัดในส่วนของตัวละครจอมคันประจำเรื่องกันออกไปแล้วกัน เพราะว่าถ้าพูดถึงหนังนักสืบอะจะถามว่าใครคันมั่งไหมก็คันหมดอะ อ่า แต่พอมันคันหมด มันกลายเป็นว่ามันคันเท่าๆกันหมด จนไม่มีใครโดดเด่นกว่าใครอะไรอย่างนี้ไง ก็ ก็ถือว่าเว้นไปเว้นไป ก็สำหรับในส่วนของ เอ่อ Wake Up Dead Man เนี่ยครับ ผมรู้สึกว่าการเล่าเรื่องค่อนข้างแปลกจากภาคอื่นๆ แต่ว่าก็ทำได้ดีมากๆ แล้วก็ในส่วนของซาวประกอบ เอฟเฟกต์ หนังเรื่องนี้ไม่ได้ใช้ ซี จี อะไรเลยนะ อืม เท่าที่ผมเห็นมาก็อาจจะมีแค่แบบ เอ่อ ซี จี ตอนให้เห็นศพ เห็นรอยแผลอะไรแบบนี้ มันก็อาจจะเป็นงาน practical ก็ได้นะ ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ไปดูเบื้องหลัง เวลาผมค่อนข้างรีบทำรีวิวนี้ขอขออภัยด้วย หนังมันเข้ามาตั้งแต่ ศุกร์ที่แล้วอะแต่ว่าโอ้โหผมยุ่งมากดูไม่ทันเลยคุณผู้ชมก็เพิ่งมาบ้าง ก็สำหรับส่วนของ Sound Effect คือสกอร์ประกอบหนังอะภาคนี้ก็ยังคงมาตรฐานทุกอย่างเอาเป็นว่าสำหรับ Wake Up Dead Man อะทุกอย่างคงมาตรฐานความดีงามหมดมีมีการเล่ามีแค่เรื่องการเล่าเรื่องที่มันต่างกันออกไปปกติเราจะถูก present ผ่านตัวละครของเบนวาบรังใช่ไหมครับก็คือเราก็จะแบบตามสืบกับเบนวาบังไปแต่ว่าใน Wake Up Dead Man อะเกือบครึ่งเรื่องอะที่เราจะอยู่กับบาทหลวงตอนบาทหลวงเล่าเรื่องในในช่วงแรกนะเล่าเรื่องผ่านจดหมายให้เบนวาบังอ่านอะไรอย่างเงี้ยจนเบนวาบังเข้ามาแล้วเราก็จะแบบตามติดกับสองตัวละครนี้ไปซึ่งเราก็อยู่กับเบนวาบังด้วยนะแล้วก็อยู่กับหลวงพ่อด้วยหนังก็เอ่อเวทน้ำหนักกระจายบทการเล่าเรื่องได้ดีครับสำหรับผมแล้ว Wake Up Dead Man เป็นซีรีส์ไม่ใช่สิจะพูดเป็นซีรีส์ได้ไหมเป็นหนังแฟรนไชส์ที่ผมรอมาตั้งแต่ได้ยินข่าวมานานแล้วตอนนั้น trailer ออกตัวแรกออกผมก็แบบโอ้โหกรี๊ดกราดอยากรออยากรอดูมากๆจนเมื่อวานได้มีโอกาสได้ดูแล้วก็โอ้ยก็ชอบนะแต่ก็ยังรู้สึกแปลกๆไปเพราะว่าปกติเราจะดูผ่านเอ่อดูการเล่าเรื่องเนี่ยผ่านเบนวาบังเป็นหลักแต่ว่ามาในครั้งนี้เขานำเสนอในมุมต่างต่างออกไปแต่ก็รู้สึกว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการเล่าหนังเรื่องนี้นะครับสำหรับ Wake Up Dead Man ผมขอให้คะแนนไว้ที่ แปดจุดห้า คะแนนครับผมอ่าถึงจะมีส่วนที่แบบขัดใจนิดนึงแต่ก็ขัดใจนิดนึงก็หมายถึงไอ้เรื่องที่ว่าเราเราดูผ่านเอ่อเราดูเกือบครึ่งเรื่องอะผ่านมุมมองของบาทหลวงนี่แหละแต่ด้วยความที่ว่าตัวผมอะชอบเดนเนียล เครกไงก็คืออยากจะดูแบบเดนเนียล เครกเยอะๆแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้รู้สึกว่าต้องมาหักคะแนนอะไรตรงนั้นเพราะหนังเขาต้องการนำเสนอแบบนั้นผมก็เลยไม่ได้ติดใจอะไรก็เลยมาให้ที่ให้ไปที่ แปดจุดห้า คะแนนครับผมสำหรับรีวิว Wake Up Dead Man ในครั้งนี้นะผมจะเอาสั้นๆไว้เท่านี้นะไม่ไม่ได้มีสปอยอะไรแต่ว่าเชิญชวนนะถ้าใครยังไม่ได้ดูแนะนำไปดูช่วงนี้นี่มีข่าว Netflix กับเอ่อ Warner Bros กำลังเคี่ยวเข็นในการขับซื้อกันแล้วก็ Paramount ก็จะมาซื้ออีกโอ้ก็วุ่นวายนะเราก็ได้แต่ติดตามต่อไปแต่ส่วนตัวผมถามว่าผมอยากให้ดีลนี้มันมันลงไหมถ้าหนังที่อยู่ในระบบสตรีมมิ่งเข้า Netflix ก็ดีนะสำหรับผมแต่โดยส่วนตัวแล้วอะผมยังอยู่ฝั่งของการที่ถ้าหนังเข้าโรงอะอย่างน้อยอย่างน้อยนะหนึ่งเดือนอะ ถึงจะเข้าระบบสตรีมมิ่งแบบนั้นผมยังโอเคอยู่ เพราะว่า สิบเจ็ด วันแบบที่ตัวของผู้จัดการของ Netflix เขาพูดไว้มันไวเกิน แล้วแบบนี้ธุรกิจโรงหนังก็เรียบร้อยดิ ยังไงระบบสตรีมมิ่งมันก็ไม่สามารถให้ประสบการณ์เหมือนกับตอนเราดูหนังในโรงได้ เห็นผมรีวิวหนัง Netflix หรือหนังสตรีมมิ่งเยอะๆแบบนี้ ไม่ได้แปลว่าผมชอบดูสตรีมมิ่งนะคุณ แต่ว่าผมยังไม่ว่าง ผมยังไม่ว่างไปโรง ถึงมันจะอยู่ไม่ไกลจากบ้านนี่แหละ แต่ก็ยังไม่ว่างทีติดงานตลอด เอ่อ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะฝากเนื้อหาของการรีวิว Wake Up Dead Man ไว้เพียงเท่านี้ สำหรับเรื่องต่อไปที่ผมจะรีวิวจะเป็นเรื่องอะไร ก็จะพยายามทำคลิปให้เร็วที่สุดนะ คลิปก่อนหน้านี้ก็บอกไปแล้วว่าเออมันมันค่อนข้างติดขัดปัญหาส่วนตัวหลายอย่าง ก็เลยไม่ได้มีเวลาทำ ก็คิดว่ามันจะโล่งขึ้นแต่กลับกลายเป็นว่าปัญหามันมาขึ้นอีกแล้ว <sighs> งานมันยุ่งคุณผู้ชม เอาไว้เดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้านะครับ คลิปถัดไปผมจะดูหนังเรื่องอะไร ไม่ว่าจะเป็นอนิเมะ ภาพยนตร์ หรือว่าเป็นซีรีส์ ขอให้ทุกคนโปรดช่วยกดไลค์ Subscribe ให้เป็นกำลังใจผมหน่อยนะครับ แล้วก็เพื่อการพัฒนาคอนเทนต์ของช่องผมด้วย ผมก็อยากอยากจะทำคอนเทนต์ในหลาย ๆ รูปแบบเหมือนกันนะ แต่ว่าดูจากยอดวิวแล้วก็ยอดซับอะไรมันไม่ขึ้นเลย ก็เลยยังชะงักไว้ก่อนดูเดี๋ยวประเมินดูแบบผลประเมินไปเรื่อย ๆ ก่อนดูรวม ๆ ไปก่อนว่า ถ้าเราทำมันจะโอเคไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าผมเองก็มีหลายเรื่องที่ต้องทำเหมือนกัน ถ้าเกิดผมมาทำนี่อย่างหนึ่งผมก็ต้องเสียเวลาไปทำอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน ก็ฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไร กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งฝากติดตามด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ see you next step.
Drifting.